ทำกบยางแบบกลับด้านสีส้ม ทำแบบไหนให้สีออกมาสวยสด และก็ เหมือนมี ความเปล่งประกายออกมาจากตัวเหยื่อ นะครับ ตามไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับผม คลิปนี้นะฮะผมก็จะพา นานะมาทำ สีส้มกันนะครับ เป็นกบยางแบบกลับด้านสีส้มนะครับ ทำออกมาให้มัน สีสว่างเหมือนมีประกายแสงมาจากข้างในนะครับ เราจะเล่นสียังไงให้มันได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ มีเคล็ดลับดีมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ น่าจะเห็นว่า ลูกตาเหยื่อเป็นสีดำแล้วก็งอนสีดำนะครับ อันนี้เราก็มาทำการแต้มสีดำลงไปในจุดที่เราต้องการให้เป็นก่อนเลยนะฮะ ผมจะเริ่มจากสีดำนะครับ สีดำนี้เป็นสีที่ผสมยางพารามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ น้องๆมือใหม่บางทีอาจจะไม่รู้ว่าเอาสีมาทำเลยไม่ใช่นะฮะ เป็นสีที่ผสมน้ำยางพาราใสมาเรียบร้อยจะได้เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ สำหรับวิธีผสมสีกับน้ำยางพารา ถ้าใครยังผสมไม่เป็นก็ไปดูในคลิปผมได้นะครับ ผมเคยทำลงไว้แล้วนะ ผมจะลงสีดำไว้ที่ลูกตาก่อนนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะ แค่เรา นำไม้ปลายแหลมไปจุ่มที่สีดำแล้วก็ มาระบายลงตรงลูกตา หรือตรงจุดที่เราต้องการให้เป็นสีดำ นะครับ หรือถ้านะนะทุกท่านบางท่านอยากให้เป็นสีสีอื่นก็สามารถจุ่มสีอื่นมาระบายได้นะครับ ไม่ได้เน้นถ้าว่าต้องเป็นสีดำนะครับผม ผมก็เริ่มระบายตรงหัวแล้วนะครับ อันนี้ตาได้แต่หัวนะฮะ เพราะว่าเหยื่อของผมตรงนี้มันจะเป็นเหมือนมีงอนขึ้นนะครับ มีงอนขึ้นข้างบน ก็จะ เล่นสีดำลงไปนะครับ จะได้ออกมาสวยงามนะครับ โอเคครับ เนี่ยสีดำที่เราแต้มลงไปก็จะได้มาอย่างนี้ จากนั้นเราก็รอให้สีตัวนี้แห้งนะครับ โดยที่ไม่ต้องจุ่มน้ำส้มสายชูนะครับ เอาทิ้งไว้อย่างนี้เลยแป๊บเดียวก็แห้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำต่อกัน โอเคครับ เมื่อสีดำที่เราแต้มตรงลูกตาแล้วก็ตรง ตรงหัวมันเริ่มแห้งแล้ว เราก็มาทำการจุ่มที่สีส้มกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ก่อนที่ผมจะจุ่มสีส้มนะ ผมจะใช้ไม้แหลมจิ้มสีส้มมาจิ้มตามรูที่มันลึกๆก่อนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ ป้องกันการมีฟองอากาศเข้ามาเกาะในรูลึกๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงไหนที่เป็นรูลึกๆบางทีนะครับ บางทีเรา จุ่มลงไปในน้ำยางพาราของเราเลย แล้ว แล้วน้ำยางพารามันจะไหลมา ลงมาไม่เต็มรูนี้นะครับ มันจะเกิดการมีฟองอากาศ ขังอยู่ตามรูลึกๆนะฮะ ถ้า หน้าท่านใดเคยทำจะจะเจอนะครับ ตามจุดไหนที่เป็นรูลึกๆ ผมก็เลยจะพยายามใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มน้ำยางพาราสีที่เราจะทำเนี่ยนะครับ จิ้มลงไปให้มันเต็มก่อน ถึงเอาไปจุ่มนะครับ หลังนั้นเราก็จุ่มไปได้เลยนะครับ จุ่มตามปกตินี่แหละครับ โอเคครับ จากนั้นก็ เคาะออกนะฮะสะบัดน้ำยางพาราออก ให้เหลือบางๆนะครับ ผมจะเน้นประจำนะครับว่า สีแรกที่เราจุ่มพยายามเคาะออกให้เหลือบางๆนะครับ เพื่ออะไร เพื่อ สีที่สองของเรามันจะได้มี มันจะได้เปล่งประกายออกมาได้นะครับ ตรงไหนที่ลงไม่เต็มนะฮะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มฟองอากาศให้แตกนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนนี้คือเราเช็คให้ละเอียดก่อน กบยางเราจะออกมาสวยไม่สวยก็อยู่ที่ การจุ่มสีรอบแรกนี่เลยนะครับสำหรับแบบกลับด้านนะครับ ก็คือสีรอบแรกนี่จะออกมาอยู่ด้านนอก เราก็เลยพยายามเน้น สีรอบแรกเนี่ยให้ออกมาดีที่สุด แล้วกบยางของเราจะสวยเวลาลอกมาครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับผม โอเคฮะหลังจากที่ได้ที่ต้องการแล้วก็จุ่มในน้ำส้มได้เลยนะครับ ก็ เป็นขั้นตอนการทำสีรอบแรกนะครับ แล้วรอบที่สอง จะเป็น สีอะไรที่ผมจะจุ่มต่อไปฮะมันก็ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันดีกว่า ยังไม่บอกเนาะ ถึงเวลาเราก็จะรู้เอง โอเคครับ รอให้แห้ง ครับ หลังจากที่เราจุ่มสีส้มมาแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะพา นานะมาจุ่มสีรอบที่สองกัน สีรอบที่สองนะฮะ ผมจะจุ่มเป็นสีเขียวเลมอนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ว่า สีเขียวเลมอนนี้มันจะมีความอ่อนกว่าสีส้ม แล้วก็จะมีความสว่างนะครับ มันจะทำให้เหยื่อของเราเหมือนมี แสงเปล่งประกายออกมาจากข้างในนะครับ ก็จุ่มไปเลยครับ จุ่มไปธรรมดาเลยครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ สะบัดออก พอสมควรนะครับ เขียวเลมอนเขาจะมีความสว่างนะครับ จากนั้นก็ จุ่มน้ำส้มสายชูเลยนะครับ เรียบร้อยครับเราก็ รอให้แห้งแล้วไปจุ่มสีขาวอีกสองรอบนะครับเมื่อแห้งแล้วก็จุ่มสีขาวเลยครับ รอจุ่มสีขาวอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับผมก็มาจุ่มสีขาวรอบที่สองเลย จุ่มลงไปปกติครับรอบสอง ทำการเคาะสีขาวออกพอประมาณนะครับ โอเคครับจากนั้นก็จุ่มน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมนะครับ เราก็ ทิ้งไว้ให้แห้ง คือรอบนี้ก็คือให้แห้งสนิทเลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้ว ก็จะมาแกะ มาลุ้นไปด้วยกัน หลังจากที่เราจุ่มไว้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพามาแกะดูกันนะครับว่าที่เราทำมาเนี่ยมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับผม ทำการตัดก่อนเลย นะฮะก็ลอกออกได้ สีส้มนะครับ ลอกหมวกกับด้านก็ลอกให้มันกลับมาเลยนะครับ ด้านในจะออกมาดูด้านนอกนะ นะครับที่ได้ออกมา สีส้มสะท้อนแสงนะครับก็จะออกมา สวยแล้วก็เปล่งประกายนะครับ ที่เราจุ่มจุ่มสีส้มรอบแรกนะแล้วก็ จุ่มสีเหลืองเลมอนรอบที่สองนะครับ มันจะทำให้ เหมือนมีแสงเปล่งประกายออกมาจากด้านในของตัวเหยื่อนะครับเวลาเรามอง เวลาเรามองมันจะเป็นเหมือนมีแสงเปล่งประกายออกมาบวกกับสีส้มสะท้อนแสงนะครับมันก็จะทำให้สีมันออกมาสดสวย แล้วก็มาตัดกับสีดำนะครับพวกที่เป็นลูกตาแล้วก็ตรงหัวเหยื่อที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ก็จะทำให้เหยื่อของเราออกมา สีสันสวยสดใสนะครับ จะได้ออกมา สวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมกบ โมกบเลื้อยนะครับเป็นรูปหัวจระเข้นะครับเป็นงานเลื้อยนะครับ action เขาจะเลื้อยสาย นะครับ สำหรับ นานะท่านใดที่ ชื่นชอบอยากได้ หรือยังดีกว่าว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวเท่าไหร่นะครับก็ เอาเป็นว่า เอาไปทำตามได้นะครับสำหรับเคล็ดลับการทำสีส้มให้ออกมา สวยงามแล้วก็มีเหมือนแสงเปล่งประกายออกมาจากข้างใน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยแล้วกันขอบคุณมากๆครับผม